จ้าบั้งไฟล้านกำลังมาเนาะจ้า เดี๋ยวสาวอีสาน กะสิตัดเนาะจ้า เบิ่งบั้งไฟล้านเนาะ นี่ฐานสองเป็นบั้งไฟฮนกฮูกเนาะจ้า เดี๋ยวตัดไปเบิ่งไฟล้านก่อนเนาะจ้า ไฟล้านกำลังแบกมาเนาะจ้า ไฟล้านกำลังมาเนาะจ้า มาขึ้นฐานเนาะ
ฐานสองฮนกฮูกตาโตครับ ของวัยรุ่น
นี่เนาะจ้า ไฟล้านเนาะ
2531 บวกผู้ใหญ่บ้าน
บ่รู้ว่าค่ายใดเนาะ เจนจิราเนาะจ้า
หมู่ 1 ครับ บวก
ไฟล้านของเจนจิรา
ถูกต้องครับ
ท่อใหญ่ๆ เนาะจ้า ไฟล้าน
ของฮนกฮูกตาโตนะครับ พี่น้องก็คุยกัน ฐานที่หนึ่ง
ไฟล้าน
โอ้
ไฟล้าน
มาอยู่ใกล้ข่อยจัง
ไฟล้านท่อแปดเนาะจ้า
ไฟท่อเจ็ดนะครับ ในฐานที่หนึ่ง คุยกันก่อนนะครับ ของฮนกฮูกตาโต หลังจากนั้นจั่งมาเบิ่งบั้งไฟท่อเจ็ดนะครับ ขนาดไปส่ำนี้เดี๋ยวว่ากัน
ไฟล้านเนาะจ้า
ขอบคุณทีมงานวัยรุ่น พ.ศ. 2531 นะครับ บวก
เนาะจ้า จะขึ้นฐานเนาะ
บวก 2G ซุปเปอร์ เป็นผู้ให้การสนับสนุนบั้งไฟแสนบั้งนี้นะครับ
มันเป็นไฟท่อเจ็ด มันไฟล้าน
โอ้ ไฟท่อเจ็ดเนาะจ้า บ่แม่นไฟล้าน ไฟท่อเจ็ดเนาะ บั้งไฟ
มันก็ใหญ่กว่าท่อห้าเนาะ
บั้งไฟแสนเนาะ ท่อเจ็ดเนาะ
ก็แสนครึ่งๆ ไปข้างล้านพุ้นล่ะครึ่งล้านเนาะ
แม่น บั้งไฟแสนครึ่ง 50
ครึ่งล้าน
ครึ่งล้านเนาะ
มื้อนั้นมันท่อห้าเนาะ นี่มันท่อ
150,000 เนาะ <laughs> บั้งไฟ 150,000 เนาะจ้า เพราะว่าท่อเจ็ดเนาะ 150,000 ไฟ 150,000 แม่นไฟล้านเนาะจ้า จะขึ้นฐานหนึ่งเนาะจ้า
เบิ่งนำกันทั้งสองฐานเลยพี่น้อง
สองฐานเนาะจ้า อันนั้นฮนกฮูกตาโตเนาะจ้า เป็นฐานแรก มันเป็นฐานสองเนาะจ้า สาวอีสานเว้าผิด อันนั้นเป็นฐานสองเนาะจ้า รุ่น
31 เราสิจุดก่อนเนาะ
แม่น ฐานนั้นเราสิจุดก่อน
ตัวนี้เป็นไฟขนาด
แม่น อันนี้เป็นบั้งไฟครึ่งล้านเนาะจ้า ท่อเจ็ดเนาะจ้า ว่าล้านก็บ่แม่นเนาะจ้า 150,000 เนาะจ้า
ไฟท่อเจ็ด
อันนี้เป็นบั้งไฟ 150,000 เนาะจ้า
ท่อหก ท่อหก ท่อห้า
เอา มาลุ้นนำกันจ้าว่าบั้งไฟค่ายเจนจิรา ท่อเจ็ด
เจนจิราบ่
เจนจิราจะขึ้นจักร้อยเนาะจ้า นี่เนาะจ้า บั้งไฟฐานท่อเจ็ดเนาะ ท่อเจ็ดเนาะ ไฟแสนท่อเจ็ด แม่น โอ้ คืออยู่ไกลแท้เนาะ หางยาวเนาะ โอ้ย หางคือยาวแท้เนาะ หางยาวเนาะจ้า ขึ้นฐานเรียบร้อยเนาะจ้า บั้งไฟแสนท่อเจ็ด บั้งไฟล้านบ่แม่นเนาะจ้า เคิ่งล้านเนาะจ้า 150,000 550,000
นะครับวันนี้การจุดนะครับฐานที่หนึ่งเป็นบั้งไฟทอเจ็ด
หางยาวเนาะจ้าหางยาว หางยาวเนาะจ้า
นะครับหนึ่งน้ำเอาเลยนะครับคุณพ่อสมยศสมุทรสำราญ
แต่ว่าฐานจุดจะเป็นฐานสองเนาะจ้า
บอลเสียสูงเสียจอ
โอ้ เป็นฐานนั่นเนาะจ้าจุดฮอลฮูก
เป็นผู้นำเขา บั้งไฟทอเจ็ดจะได้เบิ่งกัน สำหรับปีนี้นะครับ แล้วก็ฐานที่สองเป็นบั้งไฟฮอนกฮูกตาโต โดยท่านผู้ใหญ่นฤบดินทร์เป็นผู้นำเขา ทั้งสองค่ายแต่งตัวให้เร็วแต่งตัวให้ไว
บั้งไฟทอเจ็ดเนาะจ้าโอ้ยใหญ่คักเนาะพุ่นเนาะ
เพื่อความเรียบร้อย ในการ ทำหน้าที่ของท่าน แต่ที่ใดนะครับ สำหรับไฟทอเจ็ด อยากขึ้นฐานที่สอง ฐานไม่ได้มาตรฐานก็กัน ก็ขอกันแล้ว
แต่ว่าฐานจุดจะเป็นฐาน
แต่ก็อยากขึ้นหันสำหรับพระหูตาโต
ฐานจุดเป็นฐานสองเนาะจ้า
ทางเด็กกีฬา ก็เสียสละให้ ขอให้ทุกท่านทำหน้าที่ของท่าน ดีที่สุดกันแล้วกันครับ
แต่ว่าฐานจุดเป็นฐานสองเนี่ยเนาะ ฐานจุดจะเป็นฐานสองนะจ้านะฐานสองเป็นฐานจุด
ช่วงนี้แดด กำลัง ช่วงนี้แดดอ่อนประมาณ 3 โมงกว่าไป 4 โมงเนาะบรรยากาศ
ไฟแสนทอเจ็ดนะจ้า ท่อใหญ่หลายสายสารกระย่านเนาะเวลามันขึ้นเนาะ
ฐานที่หนึ่งนี่เป็นไฟพอเจ็ด
เห็นเนาะทีมงานสาวต่อถือต่อเนาะ
ไฟพอเจ็ดน้องเจ็ดกีฬา
ทีมงาน เจนจิล่าเนาะจ้าแต่ว่าฐานจุดจะเป็นฐาน สองเนาะจ้าฮอดลมหูกเนาะของพยาบาลบดินทร์เนาะ นี่เนาะจะเป็นฐานจุด
หางมันตก ฐานที่สองนี่เป็นไฟ ฮอนกฮูกตาโต
เจ้าหน้าที่แจ้งไว้ครับฐานที่สองฮอนกฮูกตาโต
ไฟแสน
หลังจากนั้นครับมาเบิ่งบั้งไฟล้านนะครับในฐานที่หนึ่ง
บั้งไฟแสนทอเจ็ดเนาะจ้า
จากการตัดสินของทีมงานเจนกีฬา
แต่ว่าฐานจุดเป็นฐานสองเนาะจ้าฮอลมหูก
ทบทวนให้พี่น้องนะครับทราบอีกรอบหนึง อยู่ฐานจุดหนึ่งในแก่บั้งไฟทอเจ็ดของค่ายเก่งกีฬา นะครับผู้เขานะครับคุณพ่อสมยศ คุณแม่สำราญ บ่ว่าจะเป็นเสียตือเสียต่อ นะครับ มือถึงวาทะลุเป้าในการทำธุรกิจ
แต่ว่าฐานจุดจะเป็นฐานสองเนาะจ้า
การจะทำบั้งไฟทอเจ็ดมาบูชา 531นะครับเป็นผู้ให้การสนับสนุนบั้งไฟแสนบั้งนี้ เขาทำการจุดรวมสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวหนองฟ้าประจำปี 68นะครับหน้าที่ของฮอนฮูกตาโตนะครับ
เนี่ยจ้า ฐานสองนั่นเนาะจ้าจะเป็นฐานจุดเนาะ รุ่น 32531 เนาะจ้า
หลังจากนั้นหันมาเบิ่งบั้งไฟล้านนะครับ
ฮอนกฮูกตาโต
ในฐานที่หนึ่ง
ฐานหนึ่ง
พี่น้องคุยตั้ง
ไล่บอกเนาะ
47
กำลังไหว้เจ้าที่เจ้าทางเนาะจ้า
ขออนุญาตนะครับ 40 70
400ขึ้นเนาะจ้า
ครับ 40 70ไป ทุกจุดทุกหมองปลอดภัยเรียบร้อย บินสูง ได้หลาย
โอ้บ่ทันแล้วอยู่ล่ะ
ฮอนกฮูกตาโต หวบ24ซุปเปอร์ โชคดีและโชคมา 3 2 1 ไป
จ้า
ไปได้เฉย
โอ้ยบ่เห็นจ้า
ไหลบ่เนาะบาน ไหลบ่บาน
ฮอนกฮูกตาโตเนาะจ้า
ขวาหัวบอลเยี่ยมนะครับ ฮอนกฮูกตาโต
ฮอนกฮูกตาโต ไปแน่ลูกหลานไปแน่ โอ้ย มันเหลื่อมตาเนาะ บ่เห็นหุงเนาะ เหลื่อมตาบ่เห็นหุง เหลื่อมตา ทีมงานลุ้นบั้งไฟฮนกฮูกตาโตเนาะจ้า ทีมงานเนาะ ทีมงานเบิ่งไฟเนาะ เพิ่นเนาะ ต่อไปเป็นลุ้นบั้งไฟล้านเนาะจ้า นี่เนาะ ทีมงานสร้าง ทีมงานเชียร์บั้งไฟเนาะ ไฟอยู่นี่จ้ะ 200 ผ่านไปแล้ว ซื้อเนาะ ทีมงานรอลุ้นบั้งไฟเนาะ คนหลายๆ เออ ให้ขี้ฟ้าบังตะเว็นไว้แน่ อันนี้ คณะกรรมการเนาะ
น้องเบิ่งขาวอมเทาๆ โหลๆ นะครับ ไฟผ่านตัวนะครับ สิผ่านตัวลงมานะครับ ขาวก่อนไง หาฟองครับ 70 ผ่านไป
70 คณะการซื้อเนาะ หรือว่าค่ายใดเนาะ จ้างไฟหลายเนาะ พุ่นกำลังสิแบ่งมาขึ้นล้านอีกเนาะ ไฟแสนเนาะจ้า ไฟแสนค่ายใดบุ สิมาขึ้นฐานสองนี่เนาะจ้า สิมาขึ้นฐานนี่เนาะ เนี่ย เนาะ 300 แล้วว่าซั่น
300 พอดี
300 แล้ว 300 แล้ว เนาะ 300 เนาะ